โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ นี่คือ อี พี ที่สี่แล้วสำหรับรหัสนี้พี่ต้องเทพ <laughs> อี พี ที่แล้วเติมฮาคิราชันไปโอ้โห โคตรแพงเลยแต่มันก็เท่ยิบหายเลยนะเออ อี พี นี้ผมว่าผมจะไปโลกใหม่ด้วย อยากไปตีเจ้าทะเลโลกใหม่ซะหน่อย
ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop
หลังจากจบ อี พี สาม ผมก็ไปแอบฟาร์มมานิดนึงนะ จนตอนนี้เลเวล หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า แล้วเออแต่บอร์ดตอนนี้มันก็ฟาร์มยากเหมือนกันนะ เพราะมันมีแท่งดำๆพุ่งมาแทงตีนผมด้วย โอ้โห โคตรจะแรงเลย เกือบตายเล่นละ สองพัน เฮ้ย เรือใครวะนี่ เฮ้ย เยี่ยมหน่อยละกัน ประหยัดเงินได้ตั้ง หนึ่งพัน เบลี ไปดีกว่าครับ ผมว่าผมจะไปดูลาดราวเกาะอันนั้นน่ะ เกาะมารินฟอร์ดว่าผมต้องไปฟาร์มเลเวลไหน มาอย่างรวดเร็วว่าผมมีเรือลงยังไงล่ะ เฮ้ย มังกรกำลัง fight กันอยู่ โอ้โห สายพันธุ์เดียวกันแท้ๆตีกันทำไมวะ มาดูกันซิว่า quest ที่ผมจะมาฟาร์มต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันต่อดีกว่า กำลังจะกลับไปฟาร์มเลย เออ คิดได้พอดีครับผม เลเวล หนึ่งพันห้าร้อย มันไปโลกใหม่ได้นี่หว่า น้องๆบอกมา เออ ผมก็เลยจะไปรับ quest ตรงนี้เลย เออ มาเกาะมารินฟอร์ดพอดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาอีกรอบไง ก็รับ quest ไว้เลย อืม สวัสดีไปตามหาแผนที่ อ๋อ เขาให้เราไปตามหาแผนที่เออ ได้เลย แผนที่มันอยู่ไหนวะ เออ ผมว่าน่าจะอยู่เกาะมนุษย์เงือกนะ อืม reset ตัวไปเลย เออ เพราะว่าเกาะที่ผม set spawn ไว้มันอยู่ใกล้เกาะมนุษย์เงือกยังไงล่ะ ไป ออกเรือเรานี่เรือลง เรือนี้นี่ผมโคตรชอบเลยแม่งมันโคตรเร็ว เฮ้ย อย่างนี้ผลแสงก็ไม่จำเป็นแล้วดิเวลาไปตีเจ้าทะเลในโลกใหม่อะ ใช้แค่เรือลงนั่นแหละ เฮ้ย มันก็เร็วเหมือนกันละวะ เฮ้ย โอเคครับนี่เกาะมนุษย์เงือกมันอยู่ด้านหน้าเราเองมาถึงแล้ว เฮ้ย เห็นเขาบอกว่าตัวที่มันจะ drop อันนั้นมันอยู่ในปราสาทนะ นี่อยู่ในปราสาทหลังนี่เลย แต่ไม่รู้ตีตัวไหนมันถึงจะ drop ผมว่าน่าจะบอสมันแน่เลย นี่ไงบอสเออโอ้โห ไหนดูหน้าตามันหน่อยสิ เฮ้ย ผมขาวซะด้วย เฮ้ย โคตรเท่เลย เฮ้ย เฮ้ย มนุษย์เงือกอย่างนั้นเหรอ ได้เลย อย่างนี้ต้องเจอ ฝนดาวตกแมกมานี่ปล่อยไปครับชุดเดียวจะตายหรือเปล่าโอ้ยไม่ตายอย่างนี้ต้องจัดไปอีกหนึ่งทีสองทีเรียบร้อยตายเอาเฮ้ยแผนที่มันไม่ drop อ่ะเฮ้ยอย่างนี้ต้องอัพอันนี้เยอะๆอัพให้มันตันไปเลยจะได้ชุดเดียวตายอะนะ ไม่รู้ชุดเดียวมันจะตายหรือเปล่าเอ้ามันอัพตันได้ถึงเวลไหนวะผมก็ลืมอ๋ออัพตันแค่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สินะเฮ้ยไหนมาดูใหม่สิ เออเดี๋ยวขอฮิวก่อนไม่รู้กูไปโดนอะไรมาวะ เจ็บเฉยเลยมาครับ skill V แมกมาดาวตก <laughs> ชุดเดียวอุ้ยไม่แตกแฮะนี่อย่างนี้ต้องซ้ำ skill X ไปซ้ำอีกทีสินี่นี่ปล่อยไปเรียบร้อยเฮ้ยได้มาแล้ว map แผนที่ นี่แผนที่โลกใหม่หรือเปล่าวะโหยกูก็ดูไม่เป็นแน่ <laughs> แต่ได้มาแล้วครับผมเอาไปให้ไอ้ไอ้เถ่านั่นเลยที่มันให้เรามาตามหามาแล้วคุณลุง ผมมากับแผนที่ที่คุณต้องการไงล่ะไหนมาดูซิเฮ้ยมันก็ยังไม่เท่านี่หว่ามันก็ยังหนุ่มๆนี่หว่าเอาไปนี่แผนที่โอ้โหได้เงินมาหนึ่งแสนเอ้ยทำไมคนไปกองอยู่ตรงนั้นกันวะ อ๋อแชงคูดเกิดเหรอโอเคโอ้โหทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะเฮ้ยปกติมันจะเสียงดังๆออกมาใช่ไหมตอนแชงคูดเกิดแต่ทำไมกูไม่ได้ยินว่ารอบนี้ไปกันเลยไปตีเอาเงินสักสองแสนเอ้ยไม่ใช่สองล้านห้าแล้วก็เอาสักห้ามณีได้ไหมเฮ้ยไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเนี่ยแม่งเอ้ยน่าจะตีอยู่นานแล้วมาแล้วครับผมไหนมาดูซิโอ้โหคนลุมตีกันโคตรเยอะเลยโหเลือดโอ้โหเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ผมจะทำ damage พอหรือเปล่าวะนะโอ้โห ไม่น่าทันแน่เลยโอ้โห ไม่น่าได้อะไรครับผมรอบนี้เรียบร้อยเดสมอลเล่ตายไปที่เรียบร้อยกูก็ไม่ได้อะไรเพราะกูทำ damage ไม่พอโอ้โหผมมาช้าไป รู้หรือเปล่าแม่งเอ้ยมันไม่แจ้งเตือนผมถ้ามันแจ้งเตือนกูมาตั้งนานแล้วไปได้เวลาไปโลกใหม่ครับท่านผู้ชม <laughs> รหัสใหม่กูจะได้ไปโลกใหม่แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไป set spawn ก่อนเอ้ยมันไม่ต้อง set spawn ก็ได้นี่หว่ามันไปโลกใหม่ได้เลยนี่ตัวนี้ฮะเออ Edit Pirate ไปกันเลย พี่มาแล้วนะจ้าโลกใหม่ <laughs> ในที่สุดรหัสใหม่กูก็มาโลกใหม่ได้สักทีโอ้ยถือว่ามาไวเหมือนกันนะเนี่ยเล่นแค่สี่ อี พี เอง ว่าจะมาล่าเจ้าสักตัวสองตัวละกันก่อนอื่นก่อนที่เราจะล่าเจ้าเราต้องมีที่หาเจ้าทะเลไงเออเราต้องไปอุดหนุนร้านนี้ครับผม Resic Shop กดเข้าลิงก์ด้านล่างเลยครับก็จะมาโผล่ที่เพจนี้แล้วเราก็ถามไปเลยกด game pass ครับผมเกม King Legacy ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับพ่อค้าเขาก็ตอบกลับมาโคตรเร็วเลยบอกว่าสี่สิบสี่ครับผมน่าจะเป็นสี่สิบสี่บาท <laughs> ได้เลยผมเป็นคนโอนไวอยู่แล้วถึงพี่จะจนแต่พี่ก็โอนไวเหมือนกันนะ มาแล้วหลังจากนั้นพ่อค้าก็ให้ผมกดเข้าเซิร์ฟวีเข้ามานะตอนนี้ผมก็อยู่กับพ่อค้าสองต่อสองแล้ว เปล่ากูไม่ได้ใจเกเรนะเว้ยเอ้ยนี่ไงได้มาแล้ว Legacy Post โอ้โห นี่ไงที่หาเจ้าทะเลเฮ้ยโหยมันเป็นเหมือนอะไรวะเออช่างมันเถอะไปโลกใหม่กันเถอะครับผมเราจะไปตีเจ้าทะเล อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยไอหมอนี่มึงห้าวเหรออยู่ๆเดินเข้ามาตีกูเนี่ยเฮ้ยโหยกูไปทำอะไรให้มึงวะเออได้เลยเอาฟันฟันเฮ้ยลืมไปกูอยู่ใน safe zone นี่หว่าเออต้องออกจาก safe zone ก่อนได้มึงมานี่มึงมานี่มึงต้องเจอดาบโยรุเอ้าชิบหายโอ้โหเพื่อนเอาไปแดกซะแล้วโอ้โห เฮ้ยอยู่ดีๆไม่ชอบโอ้โหอยู่ๆเดินมาตีคนอื่นบ้าหรือเปล่าโอ้โห เอ็น พี ซี พวกนี้นี่ห้าวจริงๆมันเกิดแล้วครับผมโอ้โห เบคอนจะได้ตีเจ้าทะเลแล้ว มาขอละเฮ้ยแบบตีตัวเดียวได้สามดาบได้เขียวเงี้ยเออเห็นคนอื่นได้แล้วกูก็อยากได้เว้ยเฮ้ยหรือกูเป็นโรคอิจฉาวะเนี่ยแม่งเอ้ย มาแล้วครับผมโหยเห็นเกาะลางๆแล้วมาดูกันซิว่าเจ้าตัวแรกของเบคอนมันจะสีอย่าง ขอละแบบสีแร่ๆได้ปะเฮ้ยสีแดงเหรอเฮ้ยสีแดงนานๆทีผมเจอนะแต่เจอทีไรมันก็ได้เกลือโอ้โหโอ้โห มา ขอละกันตัวเนี้ยสามดาบเลยเคียวก็ได้ อืมขอเปิดฉากก่อนละกันเจ้าทะเลอุ้ยโอ้โหโดนมันเปิดก่อนโอ้โหโคตรเจ็บเลยเลือดเหลือสองพันนี่ที่โคตรแรงเออกูตายน้ำหนีหนีโดนไปดิฝนดาวตกมากๆโอ้โหไม่สะเทือนมันเลยสักนิดเลย เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่าเจ้าทะเลเกิดกันเนี่ย กลับมาแล้วเจ้าทะเล ขอตอดหน่อยละกันนี่ดาวตกมากๆโอ้โหโอ้โหไปโดนมังกรเต็มๆเลยเฮ้ยมังกรมันมาบังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเรือลำนี้ดูเหมือนว่าอยากจะมีเรื่องกับผมเฮ้ยโอ้โหมาชนกูเฉยเลยเฮ้ยตอนนี้เจ้าก็ใกล้ตายแล้วนะเฮ้ยเรียบร้อยครับเจ้าตาย อืมอยากได้อันนั้นจังอ่ะที่ปิดปากอ่ะเออกระดูกปิดปากของเจ้าทะเลอ่ะนี่แต่มันไม่ได้แฮะเฮ้ยรหัสหลักได้โคตรยากเลยเออน่าจะได้ยากเหมือนรหัสหลักแหละรหัสนี่ดีกว่าเฮ้ยมาดูกันสิว่ากล่องแรกของเบคอนมันจะได้อะไรโอ้ขอแบบกล่องเดียวได้เลยปะโอ้โห tier หนึ่งเออเฮ้ย tier หนึ่งมันก็มีโอกาสอยู่เออมีคนได้จาก tier หนึ่งเยอะแยะไป คนอื่นนะดิแม่งแต่ไม่ใช่กูโหกูมันได้เกลือยังไงล่ะ เฮ้ยอยู่ๆก็มีชาวต่างชาติมาขอ Legacy Post ผมว่ะเขาขอแค่อันเดียวได้เลยเขาจะเอาผลแสงมาแลกกับผมนะแล้วผมตอบไปก่อนโอเค give me เอาเอาผลแสงมาก่อน ตกลงดูใจอยู่นานครับในที่สุดเขาก็ให้ผลแสงผมมานะ <laughs> แล้วกูก็รีบแดกซะเลยเพราะกูเป็นสายเกรียนยังไงล่ะกูแดกเสร็จกูก็ออกเซิร์ฟสี่รออะไรล่ะ ได้มาแล้วครับผลแสง <laughs> เป็นยังไงล่ะโอ้โหกูไม่โคตรเกรียนเลยแม่งเอ้ยขอโทษด้วยนะคนตะกี้นี่ จริงๆไปอันนี้ผมมาซ้อมตีเจ้าทะเลนะเออแบบเพิ่งได้ผลแสงมาใหม่ใช้ไม่เป็นก็มา test สักหน่อย เจ้าทะเลตัวที่สองมันก็เกิดแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยมุดน้ำไปหนึ่งทีเฮ้ยโชว์การมุดน้ำไปหนึ่งทีก็กูใช้ผลแสงไม่เป็นก็ใช้ใหม่ๆก็งี้แหละครับอาจจะจมน้ำบ้างเออเอาเฮ้ยเจ้าทะเลตัวสีส้มซะด้วยท่านผู้ชม ตัวสีนี้น้องๆบอกว่าตีแล้วได้ของดีฮะได้กล่องแบบกล่องทองเงี้ยเออเฮ้ยมีรหัสใหม่กูมีหวังแล้วว่าตัวที่สองได้สามดาบเอาเฮ้ยไอชิบหายกูแตก กลับมาแล้วครับผมรอบนี้ขี่เรือลงมาเออโชว์ความมีตังไงเออจริงๆกูไม่มีตังหรอกคือกูมาอวดคนในเซิร์ฟซะหน่อยว่ากูก็มีนะเว้ยเรือลงดูเป็นคนรวยขึ้นมาปะ มาขอต่อหน่อยละกันนี่ skill ลำแสงเอาเฮ้ยมึงจุกหนีกูอีกแล้วเฮ้ยอย่างนี้ต้องตามไอ้ลืมไปครับท่านผู้ชมตอนนี้ซามูไรเกิดนะขอไปทำ damage กับซามูไรสักนิดหน่อยก่อนอีกสักสองสามนาทีค่อยบินกลับมาดูเจ้าทะเล มาแล้วครับผมนี่ไงซามูไรหรือว่าคิงซามูไรนั่นเองขอลาขอดาบนายละกันมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าตัวนี้มันจะ drop ดาบแต่พอดีผมมี drop คูณสองไงเออก็เพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปซะ ตีตัวเดียวก็ได้ดาบมาครอบครองเลยอย่างเอา หลังจากไปตีโอเด้ง สองสาม นาทีนะกลับมาดูเจ้าทะเลเฮ้ยเลือดมันก็ใกล้ตายแล้วนี่หว่าเฮ้ยมาช่วยตีหน่อยละกันตีเจ้าทะเลให้ตายไปเลยเผื่อแบบจะได้แบบอันนั้นน่ะที่ปิดปากของเจ้าทะเลอ่ะรู้สึกว่ากูเห็นโปอยู่ใต้ท้องเจ้าทะเลนะอ้าวเฮ้ยจุกหนีไปแล้วเจ้าทะเลอ้าวมาเกิดที่เดิมเออมาโผล่ที่เดิมอย่างนั้นเหรอนี่นี่ยิงไปที่คอเฮ้ยนี่ไงได้มาแล้วนี่ไงที่ปิดปากของมันขอไปดูกล่องหน่อยละกันโอ้โห tier หนึ่งเออเฮ้ยแต่ก็ยังดีนะได้ที่ปิดปากของเจ้าทะเลมาไหนมาดูซิเฮ้ยไหนนี่เครื่องประดับนี่ระดับ epic ซะด้วย โอ้โหเอาเฮ้ยทำไมมันทะลุอย่างงี้วะเฮ้ยอย่างงี้กูต้องไปแบบศัลยกรรมหัวเบคอนซะแหละ กลับมาแลกคิงซามูไร เป็นยังไงคิดถึงข้าหรือเปล่าข้ามาหาแล้วนะนี่ยิงไปที่มันโอ้โห ผมไม่สะเทือนมาเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันมุ่งหน้ามาทางนี่ไม่เอาหลบมาก่อนนี่โอ้โหอุ้ยฟันกูชิบหายเฮ้ยไม่โดนหรอกเพราะว่ามีฮาคิราชันเอ้ยไม่ใช่ฮาคิสังเกตที่ มันใกล้ตายแล้วคิงซามูไรเพื่อนๆกระทืบมันเร็วเรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว Hell Sword อยู่ในกระเป๋าของคุณเลยไหนมาดูซิดาบเฮ้ยนี่ไงโอ้โหระดับ epic ซะด้วยเฮ้ยกูได้มาแล้วอ้าวแต่ skill X ยังไม่ปลดล็อกแฮะยังอัพยังไม่ถึงเฮ้ยมีแค่ skill Z ไว้เฮ้โอ้โหเท่เหมือนกันนะโอ้ยดูลายดูลายดาบโอ้โหว้าว ไปกลับโลกเก่ากันดีกว่าฮะเราจะได้กลับไปฟาร์มเวลกันต่อ กลับมาแล้วครับผมนี่ไงเกาะที่เราคุ้นเคยเกาะที่เราอยู่เกาะที่เราฟาร์มแล้วกูก็ยังฟาร์มไม่ถึงไหนด้วยเอาเฮ้ย กูเข้ามากูโดนตอดแล้วเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเฮ้ยมารับ quest เลยครับแล้วก็ฟาร์มกันต่อเลยฮะ โอเคครับในที่สุดก็เลเวลหนึ่งพันแปดร้อย เออเออเออเอาไอชิบหายลืมไปมันยังมาแทงตีนกูได้อีกเกือบตายครับผมโอ้ยเกาะต่อไปที่เราต้องไปฮะคือก็คือเกาะมารินฟอร์ดที่เราไปตอนนั้นนั่นแหละ อืมแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเพราะว่าเรือลงกูนี่มันแบบเร็วสุดๆไปเลย ก่อนอื่นฮะเราต้องไป set spawn กันก่อนครับผมนี่ตรงนี้เลยเออเฮ้ยเฮ้ยหมัดใครมาจากไหนวะโอ้โห ไอ้นี่อยากมีเรื่องเว้ยโอ้ยมาเยี่ยมเด็กใหม่เหรอเฮ้ยเอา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 เฮ้ยสงสัยอยากมีเรื่องจริงๆครับอืมได้เลยยังไงต้องเจอของเติมกูฮาคิราชันเป็นยังไงล่ะมึงก้มหัวให้กูซะ มึงเจอไปดินี่ตายไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วฮะโดนเป็นหนึ่งชุดเรียบร้อยเวลเยอะกว่าผมแล้วยังไงวะ ไม่ก็รอครับผมด้วยความห้าวของกูฮะอืมก็เรียบร้อยไปตามระเบียบครับผมนอนกองกับพื้นโอ้โหผลยาง skill เดียวกูแตกเลยนี่ทำไมมันแรงอย่างงี้วะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับ อี พี ที่สี่นี้ก็ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะเออเติมแค่ log pose อันเดียวแล้วก็ฟาร์มน้อยด้วยเออเดี๋ยวรอไปโลกใหม่ทีเดียวแล้วก็แบบเติมหนักๆไปเลยนะแบบผลปีศาจผลฟีนิกซ์มังกรเงี้ยเออฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมอืมถ้าตันเดี๋ยวก็จะมาแจกเหมือนเดิมฮะรหัสนี้